ตอนนี้เรามาถึงที่จุดหมายปลายทางแล้วนะครับ เราจะดูการว่ายน้ำของนู่นนี่นะครับ เพราะว่าบอกว่า
ทางเขาสิบ่เมดา
เป็นแชมป์ข้ามโขงมานะครับ ว่ายไปอำเภอสวรรณเขตไอจังหวัดสวรรณเขตมานะครับ
โอ้นี่ครับทางเข้านะครับ
ขออนุญาตพื้นที่เจ้าของพื้นที่นะครับผม
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับเข้าตามสบายครับโอเคครับขอบคุณหลายนะครับเด้อที่เข้ามา
อ๋อขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม อีกหนึ่งท่านครับลุงพันธุ์นะครับ
ไปคนนี้เล่นน้ำครับ นี่ครับคนจะลงน้ำนะครับไปเดินไปก่อนนะ แล่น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  เนี่ยเป็นบรรยากาศล่าสุดที่หนองน้ำนะครับ เราจะมาเอาบัวนะภารกิจสำคัญวันนี้ ว่ายน้ำว่ายน้ำลุงพันธุ์ว่ายน้ำโอ้หนูเห็นสาราเขียววะหนูหนูนี่เอาผู้สาวมากอดเนาะก็อีกคักเนาะสาราเขียวนะอันตรายเลยลุงพันธุ์ตรงนี้ครับมีเจ้าที่ด้วยครับมีศาลเจ้าที่นะครับตรงนี้
โอ้ยไก่แฮะมันก็ต้องข้ามไปหมดแล้ว เห็นเรือแล้วนะครับ
ไปเรือ
เรืออยู่ส่วนพุ่นนะ
ขับรถไปหรือยังไป
ย่างไป
โอ้สาราแบบโนไปดาวผู้สาวมานอนกอดเอา
กอดที่แล้วหันมา
มารอดูนะฮะมาลุ้นกันนะภารกิจเราจะสำเร็จหรือไม่
ใครจะว่ายน้ำไปเอาเรือ
ลุงพันลุงพัน
เลยเลยย่างไปย่างไปผ่านผ่านเลยพาย่างเลยเอ้ยมาเลย เอ้ยมาเอ้ยมา
อ๋อเรือ
ไก่เด้อน่ะ
เรืออยู่แบบ แค่เอื้อมมือนะครับ
ใช่ ไม่ถึงเอื้อมครับ
โอ้นี่เดี๋ยวเรือเนี่ย
นี่ไง
อีแม่เจ้า
นู่นนู่นเอามา
นี่เมนู
ข้อยบ่เห็นปลาข้อยบ่เห็นดอกบัวตอนนี้นะ
รูปแม่รูปแม่น้ำโขงอ่ะ ฮะ
มันสิมีดอกอยู่ติหนู
บ่เป็นแต่มีดอก
นั่นดิเอาเหลียวเบิ้งห้องบ่เห็นเลยเนี่ย
มันบ่ขึ้นดิ
อืม
มีแต่ใบมันนะ
เออ
ดูนะบัวไม่มีนะ
นั่นดิ น้องนึงก็บ่มี
มันเป็นดอกอยู่บ่ยามนี้ธรรมชาติบ่แม่นแบบปลูกเอา ป๊าดนกเจ้าแหม ขาวจุนพูนอยู่อยู่ปลายไม้
เจ้าวินเจอเจอนี้ป่ะ
นี่พู้นน่ะบ่แม่นดอกมันเด้บ่แม่นดอกมีแต่นก นะครับ เป็นนกเจ้านะครับผม โอ้แดง ขาวจุนพูนอยู่
อืมเขาเอื้อนนี่ยังนี่ห้วยยังนี่น้องยังนี่
ห้วยกระสะ
กระสะ
อ๋อห้วยห้วยเป็นห้วยป่ะ ห้วยกระสะโอ้จอกเนี้ยงามเลย
อืม
ธรรมชาตินะครับเนี่ย
อิหยัง โอ้ ห้องพลกับบัวหนองแยอยู่สิมีบ่มันคือบ่เห็นมีดอก
บัวนะมีแต่มันไม่มีดอก
คือบ่ไปซื้ออยู่ไอ้เตางอย
ที่แรกยา
สิเว้าคันสิเว้าให้ฟังก็บ่ฟัง
อืม
หมอยาก็ว่าโทรมาบ่มื้อเช้าวันบ่มี
มันหาบ่ได้
อืม
บ่มีขาย
มี
บ่มีคันมีก็จะ
ตลาดสี่มุมเมือง
อืมครับล่าสุดนะครับทีมงาน
เขาจะไปหาแล้วมันบ่ได้มันบ่มี
ตลาดสี่มุมเมืองพุ่นนะ
อยู่ไส
กรุงเทพตัวมา
ไปแล้วเจ้าไปซื้อไปไป
เออ
ไป
เนี่ยสิบ่มีนี่
โอ้ตกใจเบิดเนาะ
ห้างมิมห้างมิมห้างมิม
คือบ่ไปตลาดไทย
บ่ตกใจเบิดว่ะ
เฮ้ยหมดเหลือแล้วครับถ้าอยู่หม่องนี้จ้ากับจ้า
ผม ผมมียันผมมียัน
โอ้น่ะ
กัดบ่เขา
เป็นลังเลยนะ เอฟ ซี อ่าน่าขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็
มียันรถ
เออ
มาถึงแล้วหาเจอเรือแล้วแต่บัวยังไม่เห็นดอกมันจะมีป่ะ นะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อ
สายห้าบอกพี่ชัย สายหาสายหา
นี่ดู มันจะห้างแตนลามหานี่มีดอกเว้ย ดูร่าว
ไร
มันว่ายไปแล้ว
นี่ห้างหนึ่งนะ
ไหน
มีแม่อยู่
ใช้หนู
นี่อยู่หน่อยๆนี่นะ ตับอยู่นี่ลามหอด อือ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
คบกันหรือเปล่า
ไปร่วมต่อกับคลิปแรกเลย
อ๋อ
โอเค
อีกสองนาที มาลุ้นกันนะลุงพันธุ์เสียไปใส่ระบบกับปดา
นี่เป็นตาทันวะ
สองโมงครึ่งละ ก็ประมาณนี้นะครับ รอดูสำเร็จหรือไม่
บ่ทันดอก
ท่านมาท่าน บ่ได้พร้อม
มันบ่มี
ลุงพันธุ์
เออ
ลุงพันธุ์
ถ้ามีต้องเห็นแล้วจักทุ่มจักดอกนะ
ลุงพันธุ์
สวัสดีครับผม เราพาไปเบิ่งบักมี่ครับดกดก
เอา ปิดเครื่องเปิดไม่ก็ปิดเครื่องพะนะ ปิดเหมิดเฮ้
โอ้แม่เถียงนะแม่ได้การเลยวะ โอ้มีเปผูกนอนพร้อมโอ้มาฐาน ศาลากลางน้ำนะครับ
ผมอยากไปพูดนี่นี่พูด โอ้ยไปกลับมันก็สิบ่ครึ่งชั่วโมงแล้วบ่สิไปเก็บดอกบัวก็เก้าโมงพอดี
เสียเวลาให้มาบ่ทันจ้อย
มันก็บ่มามันบ่เบิ่งเวลาดอกโทรศัพท์ก็บ่ติดก็โทรบ่ได้ โทรศัพท์เป็นงานก็ได้ โทรศัพท์ห้าเครื่อง ไอ้ลูกผมมาบอกว่าโอ้ย
โอ้บักมีบังพาบังเบิ่งบักมีแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โทรก็บ่ได้ ให้เบอร์มาก็โทรบ่ติดบาดนี้ปิดเครื่อง
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม